นะคะที่ทำให้รู้ว่า ตอนนี้ สังคมมันเปิดกว้างมากสำหรับ แอล จี บี ที คิว ขอบคุณที่เข้ามาพิมพ์อะไรนะ กับคนไหนก็แล้วแต่ฟ้าเห็นนะก็รู้สึกว่าแบบเออมันน่ารักดีแล้วก็รู้สึกว่ามันเปิดกว้างมากขึ้นทุกคนแบบยอมรับกันมากขึ้นมันยิ่งทำฟ้าเชื่อว่า เดี๋ยวหลังจากนี้มันก็จะมีคนที่แบบเปิดเปิดเผยตัวเองมากขึ้นเมื่อก่อนมันจะมีเยอะเพื่อนฟ้าก็มีที่เป็นกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ที่เป็นเลสเบี้ยนที่เป็นอะไรเงี้ย ไม่ค่อยกล้าเปิดตัวมากเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่ากลัวจะเป็นตัวตลกกลัวรู้สึกว่าจะดูไม่ดีอะไรเงี้ย ตอนนี้คือก็เห็นว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากโดยเฉพาะหลังๆมานี้ก็เห็นใน TikTok เห็นในอะไรเงี้ยที่มีตัดคลิปไปลงบางทีเราเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ขำก็เขินเหมือนกันนะอะไรเงี้ยจิ้นกันจนแบบ <laughs> จิ้นกันจนเขินจริงๆแล้ว ไม่รู้ว่าน้องจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า อืม พี่ฟ้าไม่ได้บอกว่าพี่ฟ้าแบบ โอ้โหเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองคือ เพศอะไรเหมือนกันว่าเราไม่ได้จำกัดไม่ได้มีขีดจำกัดเรื่องของสภาพเพศสภาพตัวเอง อยู่ที่แบบความสบายใจ เราคุยกับใครแล้วเราสบายใจคนที่เขาเรียกว่า ช่วงชีวิตหรือว่ามันเป็น มันเป็นการทำงานหรือมันเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมามันทำให้เราแบบอยากอยู่กับคนที่เราสบายใจเราอยู่แล้วเราแบบ มีความสุขอย่างเงี้ย แม่เตรียมเตรียมซ้อมวิ่งยังคะก็มีบ้างแล้วค่ะแต่ตอนนี้คือขายังวิ่งไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็เลยจะเซฟให้ได้มากที่สุด แล้วค่อยไปวิ่งทีเดียว ทุกคนอะทำให้เราเป็นตัวเองมากขึ้นกล้าที่จะพูดมากขึ้น กล้าที่จะแบบแสดงออกมากขึ้นอะไรเงี้ยถ้าทุกคนเคยมันมี TikTok อันนึงเนี้ยน่ารักมาก เขาตัดคลิปไลฟ์สดของฟ้าที่เคยพูดถึงเรื่องความคิดมุมมองเกี่ยวกับความรัก หลายคนอาจจะแบบว่า เอ๊ะพี่ฟ้าเป็นจริงหรือเปล่าเพิ่งจะมาเป็นตอนประกวดนางงามหรือเปล่าถ้าได้ติดตามกันจริงๆหรือว่าย้อนไปดู เขาเรียกว่าไลฟ์ต่างๆที่เคยผ่านมาเวลาใครถามฟ้าจะตอบบ่อยมากในเรื่องของเพศสภาพตัวเองนะคะแค่ไม่ได้เปิดเผยโจ่งแจ้งว่าเรา เราแบบ เป็นอะไร มันจะมีใน TikTok คน น้อง จำชื่อไม่ได้เขาแคปมา ในไลฟ์สดที่ฟ้าพูดถึงเรื่องเพศสภาพ ว่าเรา เรื่องที่เราที่เรื่องที่ฟ้าเมาให้ฟังอะไรเงี้ยว่าเราเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงมาก่อนเคยมีแฟนเป็นทอมมาก่อนหรือเป็นผู้ชายมาก่อนอะไรเงี้ย ก็ทำให้เราเห็นว่า ใส่ใจเนาะ อืมอย่างน้อยก็ช่วยเรายืนยันได้แหละ พี่ฟ้าชอบผู้หญิงแบบไหนชอบผู้หญิงมีเสน่ห์ค่ะ ชอบผู้หญิงมีเสน่ห์ น่ารัก ชอบคนมีเสน่ห์ น้องจะได้เจอพี่ฟ้าที่งานวิ่งขอนแก่นไหมคะได้ค่ะมาเจอกันที่งานได้นะ คนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นคนดีได้ จริง ทำไมมนุษย์เราจะต้องไปจำกัดว่า โลกเนี้ยมันมีแค่เพศหญิงกับเพศชายถูกปะ ขอพูดเรื่องนี้หน่อยนะทุกคนก่อนที่เราจะ ลงไลฟ์ แค่คิดว่า มันมีแค่ความคิดของคนเท่านั้นนะที่ไปจำกัดเพศกันเองว่าบนโลกควรมีแค่เพศหญิงกับเพศชาย แต่จริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่า ล้านคนก็ล้านความคิดล้านคนก็ล้านความรู้สึกแล้วบนโลกนี้มันมีหลากหลายล้านมากเลยที่อยู่บนแบบโลกกลมๆ มันก็จะมีสภาพแวดล้อมแตกต่างกันออกไปบางคนเติบโตมาในในแวดล้อมสิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกัน บางคนก็โตมาก็จะถูกการสั่งสอนว่าโอเคหนูจะต้องเป็นตามเพศสภาพที่หนูเป็น พ่อแม่ถึงจะยอมรับได้โอเคในสังคมปัจจุบันไทยเรามันมีมากขึ้นแต่ว่าในยุคสมัยก่อนมันไม่ได้เป็นที่ยอมรับ หรือว่าบางประเทศก็ยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับในเรื่องของเพศสภาพหรือว่าเพศทางเลือก อย่างในประเทศไทยตอนนี้ฟ้าสังเกตนะว่าพอมันเริ่มมี อิทธิพลในเรื่องของละครละครแบบซีรีส์วายหรือนู่นนี่นั่นมันทำให้คนแบบเปิดกว้างในมุมมองของเพศที่สามมากขึ้นเห็นแล้วก็เข้าใจความเป็นอยู่ความเป็นไปของเพศที่สามมากขึ้นว่าจริงๆแล้วความรักมันสวยงามมากมันมันหวั่นไหวได้ได้ทุกทุกคนมีความหวั่นไหวได้เสมอถ้าสมมติว่าเราอยู่กับคนนี้แล้วเรามีความสุขเราอยู่กับคนนี้แล้วเราสบายใจ เพราะฉะนั้นใครจะเป็นเพศอะไรมันไม่ผิดมันอยู่ที่เราเลือก จะ อยู่ กับเพศสภาพไหนแค่นั้นเองจริงๆไม่ได้อยากเลือกไม่อยากจะพูดคำว่าเพศสภาพเพศสภาพหรือว่าเพศที่สาม ไม่อยากใช้คำนี้เลยด้วยซ้ำเพราะมันดูแตกแยกมันดูแบบเหมือนยังไม่ได้ยอมรับ ฟ้าจะพูดเสมอเลยอะเมื่อมีคนถามหรือว่ามีให้พื้นที่ฟ้าได้อธิบายในเรื่องของ กฎหมายพรบหรือสินสมรส เพราะว่า คือยอมรับตรงๆว่าเมื่อก่อนอะเราไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้แบบเจาะจงแต่พอประกวดนางงามอะเหมือนเราต้องมีความรู้รอบด้านแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับสภาพ สังคมมันเป็นยังไงตอนนี้มีเรื่องอะไรอัปเดตบ้างฟ้าก็มีโอกาสได้ศึกษาจริงจังเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ที่มีการเรียกร้องเรื่องของกฎหมาย มาตราหนึ่งสี่สี่แปดอะไรเงี้ยพอเรามาศึกษาจริงๆอ่ะ เออว่ะ เออก็จริงอะไรเงี้ย หลายคนอาจจะไม่รู้เดี๋ยวฟ้าจะจะอธิบายให้ฟัง เชื่อว่าต้องมีสามร้อยหกสิบเอ็ดคนในเนี้ยไม่รู้ ว่า มีประเด็นนี้เกิดขึ้นในสังคม ตอนที่ฟ้าศึกษาดูในบอร์ดเว็บไซต์ต่างๆอะไรเงี้ยก็จะมีข่าวหลากหลายว่าที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่ม แอล จี บี ที คิว มีการเรียกร้องมาตลอดไม่จบไม่สิ้นคือมีการเรียกร้องกันมาตลอดเลยไม่มี วันที่สิ้นสุดหรือวันที่หยุดการเรียกร้องเลยสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยพรบหนึ่งสี่สี่แปดคือการคุ้มครองสินสมรส หมายถึงว่าการคุ้มครองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สมบัติการตัดสินใจอะไรต่างๆร่วมกันหรือการคุ้มครองในเรื่องของกฎหมาย ในการเป็น สินสมรสอะไรเงี้ย แต่เพศที่สาม ก็ยังไม่สามารถที่จะ ได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกับผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วฟ้าลองไปศึกษากฎหมายมาเขาบอกว่ามาตราสามสิบ เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็น เพศใด ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายแต่ถ้าคุณอยู่ในสภาพที่คุณเป็นมนุษย์เป็นประชาชนเป็นประชากรคนทุกคนล้วนต้องได้รับความเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมาย ซึ่งเราก็แอบมองว่าเออบางครั้งกฎหมายไทยมันก็ย้อนแย้งกันเนาะอันนี้บอกแบบนี้อันนี้บอกแบบนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอีก มันเลยมีคนเรียกร้องกันเยอะมากจนกฎหมายร่างออกมาใหม่โอเคก็ได้งั้นก็ร่างออกมาใหม่เพื่อที่จะให้เกิดการยอมรับโดยการที่สร้างกฎหมายพรบคู่ชีวิตขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับเพศที่สาม แต่ว่า ฟ้ามองนะไม่ใช่ว่าเราอ่ะ ก็ควรจะดีใจได้แล้วนะเขาสร้างกฎหมายขึ้นมาใหม่พรบคู่เอ่อคู่ชีวิตหรือว่า เอ่อพรบคู่ชีวิตอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ก็ควรจะดีใจได้แล้วในเมื่อเขาสร้างมาใหม่ให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะต้องมองฟ้ามองว่ามันยังแก้ปัญหาไม่ถูกจุด ถ้าถูกจุดจริงๆอ่ะควรจะแก้ที่หนึ่งสี่สี่แปดไม่ใช่ว่าการร่างขึ้นมาใหม่เพื่อรู้สึกว่าก็นี่ไงร่างมาให้แล้วแต่กฎหมายมันก็ยังคุ้มครองไม่เท่าเทียมกันอยู่ดี ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจแทนกันได้ในเรื่องของยกตัวอย่างนะสมมุติว่าเป็นคู่รักกันแต่งงานกันปุ๊บ มี ใครคนใดคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุแล้ว คนรักไม่สามารถที่จะตัดสินใจแทนได้ว่าจะ รักษากับคุณหมอยังไง ไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรแทนได้แบบนี้ มองภาพออกไหมทุกคน การคุ้มครองมันยังไม่เท่าเทียมกันแต่โอเคละสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะคุ้มครองแต่แค่หนึ่งสี่สี่แปดกับพรบคู่ชีวิตไม่ได้เหมือนกัน ก็ยังมีการเรียกออกมาเรียกร้องอยู่เหมือนเดิมว่าเราอยากให้คุณแก้ข้อกฎหมายหนึ่งสี่สี่แปดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเพศที่สามควรที่จะได้รับสิทธิเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมายมาตราเดียวกัน แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้มีการ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการยอมรับหรือว่าออกมาบอกอย่างชัดเจนว่ามีการแก้ไขกฎหมายแล้ว ซึ่งก็มีนักกฎหมายออกมาพูดหรือว่ามีการประชุมกันนู่นนี่นั่นก็จะมีข้อคิดเห็นว่าการที่จะแก้กฎหมายไทยอ่ะมันเป็นเรื่องหนึ่งมันละเอียดอ่อนสองมันต้องใช้เวลาสามมันจะต้องมีการลงมติที่ชัดเจนแบบทุกคนต้องเห็นพ้องป้องเดียวกันซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ได้มีการเห็นพร้อมป้องเดียวกันว่าโอเคมันจะต้องแก้กฎหมายข้อนี้ยอมรับเหมือนกันทุกคน ถ้าฟ้ามีโอกาสที่จะได้เป็นกระบอกเสียงหรือพูดเพราะฟ้าเองก็เป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว เหมือนกัน ถ้าวันหนึ่งใครจะไปรู้ว่าฟ้าอาจจะแต่งงานกับผู้หญิงก็ได้ ฟ้าอาจจะมีครอบครัวกับผู้หญิงก็ได้ หรือแม้คนรอบข้างฟ้าเพื่อนฟ้าทีมงานฟ้าก็มีเป็นเพศที่สามกันหมด เราก็อยากจะเห็นทุกคนน่ะได้รับการคุ้มครองหรือการดูแลภายใต้กฎหมายในสังคมมาเท่าเทียมกันทุกคน ถึงแม้ว่าการแก้กฎหมายไทยมาตราหนึ่งสี่สี่แปดมันจะต้องใช้เวลาไม่เป็นไรรอได้ขอแค่บอกว่าจะแก้ไขแล้วก็ยอมรับเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกให้เห็นชัดเจนว่ามันเกิดการยอมรับขึ้นจริงๆแล้วในประเทศไทยแต่ตอนนี้มันก็นั่นแหละก็ยังคงไม่สิ้นสุดในเรื่องของการออกมาเรียกเรียกร้องซึ่งฟ้าก็เป็นกำลังใจให้กับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ทุกคนก็ได้แต่ภาวนาเนาะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบละเอียดอ่อนกฎหมายไทยก็อย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละนะคะบางอย่างมันก็ไม่ได้อืมพอพูดเรื่องนี้แล้วก็แบบแอบเศร้านิดนึงนะแอบแบบแอบเศร้านิดนึงพอเราศึกษาจริงๆทำความเข้าใจจริงๆแล้วเราถึงจะเข้าใจว่าอ๋อบางคนไม่เข้าใจออกมาเรียกร้องกันทำไมเสียเวลาชีวิตนู่นนี่นั่นบางคนแบบไม่รู้ไงไม่ได้รู้รายละเอียดถ้าศึกษาจริงๆแบบฟ้านะ <laughs> สนับสนุนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอืมเข้าใจละตอนเนี้ยมองเข้าใจละเวลาที่มีเอ่อมีม็อบหรือเวลาที่มีขบวนอะไรก็แล้วแต่ที่รณรงค์หรือออกมาเป็นกระบอกเสียงเป็นตัวแทนให้กับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว อะไรเงี้ยก็รู้สึกสนับสนุนไม่ได้รู้สึกว่าเกิดคำถามอะไรในหัวเลยหนูเคยไปชุมนุมก็ยังเคยคิดเหมือนกันว่าถ้าตอนนี้ยังคงมีอยู่เราไม่ได้สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะทุกคนแต่เราแค่สนับสนุนในการที่จะกล้าออกมาแสดงแบบแสดงความคิดเห็นหรือว่ากล้าออกมาเอ่อเรียกร้องสิทธิ์ให้กับตัวเองเพราะคนทุกคนเกิดมามีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตตัวเองอยู่แล้วมีสิทธิ์ที่จะเลือกมีสิทธิ์ที่จะปฏิบัติในหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วว่าเราอยากจะทำอะไรเราอยากจะเป็นอะไรทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันภายใต้กฎหมายก็มองว่าไม่ได้ผิดอะไร โอเคค่ะทุกคน <laughs> ขอบคุณที่เป็นห่วงกันนะคะ แหมพิมพ์เวลากันรายงานเวลากันมาเรื่อยๆเลย จริง แต่ว่าสิ่งที่ฟ้าพูดมาทั้งหมดอ่ะ มันก็เป็นเท่าที่ฟ้าแบบ รู้มาอ่านมาอะไรเงี้ย อะไรบางอย่างอาจจะไม่ได้ตรงประเด็นหรือว่าอาจจะไม่ได้ถูกต้องทุกอักขระทุกคำพูดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะต้องมีพวก นักกฎหมาย บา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  บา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  เพื่อนเราทำงานกับแฟนสร้างตัวด้วยกัน ทีนี้แฟนตายไปแล้วสิ่งที่สร้างมาด้วยกันเป็นชื่อแฟนทอมมันไม่ได้อะไรเลยใช่ ก็เนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่าแบบสิทธิที่ควรจะได้รับ ในการ คุ้มครองภายใต้กฎหมายในเรื่องของสินสมรส มันยังไม่ชัดเจนแล้วก็มันยังได้ไม่ไม่ ไม่เท่าเทียมกัน ทักทายชาลอตหน่อยมาแล้วเหรอ น้องมาเหรอ แล้วก็อยากจะ ขออีกนิดนึงนะอยากจะบอกกับพ่อแม่หลายๆคนที่ยังไม่ได้เปิดใจยอมรับ ว่าลูกฉันจะต้องเป็นตามเพศสภาพที่ควรจะเป็นลูกฉันเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้หญิงสิจะมาเป็นทอมจะมาเป็นเลสเบี้ยนได้ยังไงในอนาคตเธอจะต้องมีครอบครัวในอนาคตเธอจะต้องนู่นนี่นั่นหรือฉันมีลูกผู้ชายเธอก็จะต้องเป็นผู้ชายสิเพราะว่าเธอจะต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวเธอจะต้องมีลูกมีหลานให้ฉัน ซึ่งตอนนี้เพราะว่าความคิดอันนี้มันเอาไปแล้วเอามากโบราณมาก แล้วก็ไม่ได้อยากให้คนต้องมาพูดว่า ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่ขอให้ลูกโตมาแล้วเป็นคนดี สิ่งเนี้ย โอเคถ้ามองแบบโลกสวยก็โอเคแต่สำหรับฟ้านะวงเล็บสำหรับฟ้านะฟ้ามองว่า ทำไมอ่ะ เด็กคนนึงจะเกิดมาหรือว่าคนคนนึงจะเกิดมาเราต้องจำกัดหรอว่าเขาจะต้องเป็นคนดีอ่ะถ้าสมมติว่าฟ้ามีลูกฟ้าจะบอกเลยว่าหนูจะเป็นเพศอะไรก็ได้ไม่ต้องเป็นคนดีก็ได้หนูอยากจะเป็นหนูอยากจะใช้ชีวิตยังไงหนูใช้ไปเลยไม่ต้องอยู่ในกรอบขอแค่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็พอโตมาในสังคมที่ไม่ไปฆ่าใครตายไม่เป็นอาชญากรรมไม่เป็นฆาตกรรมไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนก็พอควรจะหมดยุคกับคำว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรขอให้หนูโตมาแล้วหนูเป็นเด็กดีซึ่งมีความรู้สึกว่ามันก็ยังคงมีข้อแม้อยู่ดีข้อแม้ว่าถ้าเธอจะเป็นนะเธอต้องมีข้อแม้นะอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้มีใครคิดเหมือนกันหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะมีคนคิดแบบฟ้าไหมอันนี้ฟ้าพูดในฐานะที่ฟ้าแบบ เห็นมาเยอะกับกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยว่า เฮ้ยเพื่อนแบบเป็นแบบพูดตรงๆนะเพื่อนแบบเป็นเกย์เพื่อนเป็นตุ๊ดเพื่อนเป็นกระเทยอะไรเงี้ย มึงกูต้องเทอมนี้กูต้องสอบให้ได้เท่านี้ว่ะไม่งั้นเดี๋ยวแบบเขาไม่โอเค กูต้องสอบให้ได้ที่นี่ที่นี่เดี๋ยวเขาไม่โอเคกูต้องแบบเรียนให้จบเดี๋ยวเขาไม่โอเคอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออเหมือนจะยอมรับนะแต่มันก็ยังมีข้อแม้อยู่ดีเหมือนคนไทยชอบหลอกตัวเอง อืม เป็นตัวเองไปเลยหนูอยากจะใช้ชีวิตไงหนูใช้ไปเลย แค่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่โตมาแล้วแบบเป็น อาชญากรรมอาชญากรฆาตกรก็พอแล้ว